ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ที่ส่งกลับมาว่ากระบอกที่ไม่ใช้แล้วนะครับ ส่งมาแลกซื้อกระบอกใหม่ของเรานะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไร อ๋อ รุ่นนี้เอง รุ่นนี้ก็คุ้นๆนะฮะ อ่า ลองดู คล้ายๆกันนะครับ ลักษณะโครงสร้างใกล้เคียงกันนะฮะสำหรับรุ่นที่เคยมีคนส่งมาแล้วก็หลายรุ่นนะครับ รุ่นนี้เราก็มีนะครับ ดูคร่าวๆนะครับ ก็เป็น plate ผลิตไฮโดรเจนเลยนะฮะครับ ไม่ได้มีตัวกรองอะไรนะ เป็นเพลทล้วนๆนะฮะที่แน่ๆไม่มี เอส พี อี membrane แน่นอนนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันเดียวนะครับ ไม่แน่ใจว่าสามนาทีหรือว่ากี่นาทีนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับ ดูซิมีรูไหมแต่ว่าไม่มี เอส พี อี membrane นะฮะ ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีรูระบายด้านล่างนะครับ ปิดก่อนเดี๋ยวน้ำจะรั่วอ่ะนะครับ อย่างที่บอกไว้ไม่มีอะไรนะครับ เขียนว่า hydrogen generator นะครับ ก็ทั่วๆไปครับกระบอกนี้นะฮะ ก็คงไปหาดูกันได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าส่งมาเลยครับ กระบอกนี้เมื่อมาอยู่ที่เราแล้วมีมูลค่า ห้าร้อย บาทนะครับสำหรับการแลกซื้อใหม่นะฮะ นี่เป็นรุ่นเก่ามากนะฮะที่เป็นสายชาร์จ หัวกลม เราก็เคยมีหัวกลมนะครับ สาม ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงผลการ test เดี๋ยวผมจะส่งให้ดูอีกรอบนะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมา test คุณภาพของน้ำกระบอกจากกระบอกไฮโดรเจน สอง อันนะครับ อันนี้คือที่ลูกค้าส่งคืนมานะครับ และได้บอกไปแล้วว่าตัวเพจตรงนี้ที่แน่ๆไม่มี เอส พี อี membrane แน่นอน ตัดสินใจถูกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน เราจะมาเปรียบเทียบค่าไฮโดรเจนให้ดูนะครับก่อนจะเปรียบเทียบดูค่าน้ำก่อนนะครับ ไฮโดรเจนเป็นศูนย์นะครับ อันนี้น้ำจากเครื่องกรองนะครับที่บริษัทนะครับศูนย์ค่า โอ อาร์ พี นะครับ น่าจะอยู่ประมาณสักร้อยแก่ๆนะครับ ไม่ถึง สองร้อยทีอ่าประมาณนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ไม่ถึง สองร้อย นะฮะ ค่าเป็นบวกนะครับ ตกมา หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่านะครับ เรามาดูกันนะครับกดทำงานพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สตาร์ท ฟึบนะครับ ดูว่าเป็นยังไงนะครับ มาดูเริ่มต้นกันเลยนะครับ ดูฟองของทาง ไอ เซเว่น Days นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แค่ฟองขึ้นมาเนี่ย ตีไปพันสองแล้วนะครับ เห็นกันไหมฮะครับ ดู โอ อาร์ พี ของเรานะครับ ขึ้นไปนะลบสี่ร้อยกว่าแล้วครับ ค่า โอ อาร์ พี นะครับ หลายท่านสงสัยมันคืออะไร มันย่อมาจาก Oxidation Reduction Potential นะครับ แปลเป็นไทยได้ว่าประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนนะครับ อิเล็กตรอนในที่นี้ก็คือประจุของออกซิเจนนั่นเองนะครับ มีค่าเป็นติดลบนะครับ ยิ่งลบยิ่งดีนะครับ แต่ไม่ใช่ลบเยอะขนาดนั้นนะครับ ค่าที่ควรกับการดื่มนะครับ ก็คืออยู่ที่ช่วงประมาณลบหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหกร้อยนะครับ นี่มาดูค่าไฮโดรเจนของกระบอกที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนนะครับ สามร้อยกว่านะครับ จะเห็นว่าฟองนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นหมอกเลยนะครับ แต่หมอกตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าหมอกเยอะแล้วค่าไฮโดรเจนจะสูงนะครับ เห็นไหมฮะ อยู่ที่เจ็ดร้อยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ไม่แย่นะครับ ขึ้นไปแปดร้อยแล้วนะครับ เริ่มทำงานพร้อมๆกันนะครับ ดูของเรานะครับ ปาไปพันกว่านะครับ พันสองประมาณนั้นนะครับ ชัดเจนนะครับ ว่าต่างกันขนาดไหนฮะ มิเตอร์ตัวนี้อาจจะอ่อนไปนิดนึงนะครับ ค่าเนี่ยน่าอยู่ประมาณสักพันหนึ่งหน่อยๆไม่ถึงพันสองที แต่นิดหน่อยครับ พอเห็นค่าเปรียบเทียบได้นะครับ ระหว่างสองกระบอก ทีนี้เรามาดูเวลากันนะครับ อ่ะมาดูนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ ผ่านไป นาทีครึ่งนะครับ แต่แต่จริงนะครับ มันสมควรจะขึ้น แต่มันกลับลดลง นะฮะขยับมิเตอร์ดูสินะฮะก็ ดีขึ้นนะครับ อ่าโอเค น่าจะจิ้มไม่ถูกจังหวะนะครับ นี่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เท่าๆกับเมื่อกี้นะครับ เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับ ไม่ถึงไม่แตะแปดร้อยทีนะครับ แปดร้อยแล้วก็ลงแปดร้อยขึ้นบ้างนะ อ่านี่มาแปดร้อยหน่อยๆละ เดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายกันว่าเครื่องนี้ทำงานกี่นาทีนะครับ แต่เครื่องรุ่นนี้เนี่ยเราเคย test มาแล้วนะครับ เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับ ว่าค่าเป็นยังไง ดูลักษณะภายนอกกันนะครับ ระหว่างกระบอกของเรานะครับ กับกระบอกของที่ลูกค้าส่งมา คล้ายๆกันเลยครับ คล้ายๆกัน สิ่งที่แตกต่างคือข้างในตัวกระบอกแก้วนะครับ ฝั่งด้านนู้นนะครับ อันนี้เนี่ยของเราเนี่ยมี เอส พี อี membrane แน่นอนนะฮะ ไว้ตัวกรองก๊าซเสียนะครับ โอโซนกับคลอรีนนะครับ พวกก๊าซที่ไม่ต้องการต่างๆ ของเราจะมีรูระบายอยู่ด้านล่าง อันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะเราดูแล้วเราโชว์ให้เห็นแล้วในคลิปแรกนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือเป็นปฏิกิริยาอิเล็กโทรไลซิสล้วนๆนะครับ ได้อะไรมาออกมาเท่านั้นนะครับ สองนาทีครึ่งนะครับ จะสามนาทีละ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าค่าไฮโดรเจนกับค่า โอ อาร์ พี ของสองเครื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ นะครับ ค่า โอ อาร์ พี นะครับสำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆนานานะครับ สี่ร้อย บ้างเป็นบวกนะครับ หกร้อย บ้างนะครับ สูงนะครับ ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ อาจจะดีต่อใจของบางท่านนะครับ แต่ว่าดูค่าไฮโดรเจนนะครับ โอ อาร์ พี เนี่ยจะอยู่ที่ลบกว่าๆอ่ะสามนาทีนะครับ ตัดสองเครื่องแล้วนะครับ เรามาดูของเรานะครับ ดูในขวดก่อนนะ นะครับอ่ะผมหงายนี่ให้ได้นิ่งๆนะครับ ขยับละ พันสอง ก็กว่านะครับ ซึ่งก็อยู่ประมาณนั้นนะครับ พันสอง พันหนึ่ง ประมาณนั้น ตัวนี้เป็นกระบอกใหม่นะฮะ ค่ายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ดู โอ อาร์ พี นะครับ ติดลบ นะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะแตะลบห้าร้อยกว่าแน่ๆนะครับ อ่านี่ยังไม่เท่าไหร่ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไต่ลงครับไม่ใช่ไต่ขึ้น นะครับ ที่เราเคยทำการ test เอาไว้เนี่ย กระบอกที่ล้างเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันอยู่มาลบร้อยห้าสิบกว่าๆประมาณนั้นฮะ อันนี้ก็ลบห้าร้อยได้แน่ๆนะครับ อีกนิดเดียว นะฮะเก้าสิบเจ็ดนะครับ อ่า ถึงอยู่ครับ ถึงอยู่ เพราะสเปคมันถึงแน่ๆครับ ลบถึงห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบประมาณนั้นนะฮะครับ อ่า ได้ห้าร้อยนะฮะ มาดูนี้ก่อนเลยนะครับ โอ อาร์ พี ของกระบอกนี้เป็นอย่างไร ได้อยู่เหมือนกันนะครับ สองร้อย ลบสองร้อย ไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ขยับช้าแล้วนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณนั้นนะครับ ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับ อ่ะนะครับ ค่อยๆไป อ่ะ ผมให้สองร้อยห้าสิบแล้วกัน ต่างกันเกือบครึ่งนะฮะ ระหว่างกระบอกเรากับกระบอกของที่ลูกค้าส่งมาให้เราดูนะฮะ ผมตีเป็นลบสองร้อยห้าสิบนะครับ กลมๆ ทีนี้มาดูค่าไฮโดรเจนกัน นะครับ หืม อ่าครับ เราไม่ได้เล่นกลนะครับ เหมือนที่ผม test ครั้งแรกเลยนะครับ เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับ test เสร็จปุ๊บค่าขึ้นจริง และค่าก็ร่วงจริงครับ อันนี้เป็นวิดีโอ one shot นะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ อลองเทออกมาดูดีกว่านะครับ ท่วมเกจละดูกันนะครับ ขึ้นมาหน่อยครับ ขึ้นแล้วก็ศูนย์ครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะมิเตอร์เราเสียหรือเปล่านะ ดูนะครับของเรานะครับ ปริมาณน้ำเท่ากันนะครับ นะครับมิเตอร์ไม่เสียนะครับ เวลาผ่านมา ห้า นาทีนะครับ หลังจากที่เริ่มกดพร้อมๆกันจะเห็นว่าค่าไฮโดรเจนเราเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับ เท่าเดิมนะครับ ผมให้คำว่า หนึ่งพันสองร้อย แล้วกันกลมๆนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเวลาเท่ากันค่าไฮโดรเจนมันหายไปไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณภาพของแผ่นผลิตไฮโดรเจนนะครับ การออกแบบต่างๆนานามันไม่เหมือนกัน แล้วเราลองคิดดูนะครับ เราเสียเงินนะครับ ไปซื้อกระบอกนี้มาแล้วใช้แล้ว น้ำที่ได้ก็เป็นน้ำสะอาดครับ แต่ไม่มีค่าไฮโดรเจนแค่นั้นเอง นะครับ ไม่กระดิกเลยนะครับ เห็นไหมขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง นะครับมิเตอร์ตัวเดียวกันนะครับ one shot นะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ กลับมาดูในนี้ทันทีนะครับ ของ i เซเว่น Days ขึ้นทันทีนะครับ ข้างหลังไม่มีอะไรนะครับ ผ่านไป หก นาทีนะครับ ครับ อันนี้เราก็เห็นแล้วนะครับ ความแตกต่างของกระบอกของเรานะครับของ i เซเว่น Days กับของยี่ห้ออื่น ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะครับอ อลองสังเกตดูได้นะครับ ก้นอย่างนี้เนี่ยน่าจะกล้องน่าจะเห็นอยู่นะฮะเดี๋ยวจะมีซูมให้ดูนะครับ มีหลากหลายนะครับ ยี่ห้อมากที่ ฐาน plate เป็นแบบนี้นะครับ ลองไปเปิดกันดูกันนะครับ ถ้าเป็นฐาน plate แบบนี้กำลังผลิตไฮโดรเจน ประสิทธิภาพในการทำไฮโดรเจนก็ได้อย่างที่เห็นครับ ขอบคุณครับ ครับมาต่อกันอีกนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าเวลาก็ยังเดินอยู่นะครับ เวลาเดินนะครับ เรายังไม่ได้ปิดเวลานะครับ เราจะ test ตัวคลอรีนต่อเลยนะครับ ด้วยสาร drop ของคลอรีนนะครับ เขาบอกว่าให้ drop สามสี่ drop แต่ผมจะ drop ไปเรื่อยๆ จนสีมันแตกต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เช็คว่ามันมีปริมาณคลอรีนเท่าไหร่ เราเช็คว่ามีหรือไม่มีใครเยอะกว่ากันนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับ ห้าแล้วกัน สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ อย่างละห้านะ สิบบนทีนะครับ สิบรอบ มาดูกัน ก็ด้วยสายตาเหลืองแล้วนะครับ ด้วยสายตาเหลืองแล้ว แต่ยังเหลืองอาจจะไม่ชัด ถ้าชัดอาจจะต้อง drop เพิ่ม แต่ผมว่าเห็นแล้วนะครับ จากวิดีโอตอนนี้ก็เริ่มเห็นว่ามันเหลืองจริงๆนะครับ ลองเอามาใกล้ๆกันดูนะครับ เห็นไหมฮะ เหลืองจริงๆนะครับ ชัดเจนนะครับ ถ้า drop เพิ่มให้เหลืองก็ได้นะครับ หรือว่าให้เท่าๆกันหนึ่ง หนึ่งนะครับ เห็นไหมยิ่งเหลืองหนักเข้าไปอีก ชัดเจนนะครับ คลอรีนอยู่ในน้ำตามมาตรฐาน อย.นะครับ แต่ไม่มีการแตกตัว พอผ่านปฏิกิริยาอิเล็กโทรไลซิส มันก็จะแตกตัวออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราจะยังไปซื้อกระบอกที่ไม่มีแผ่น เอส พี อี พี อี เอ็ม membrane เพื่อที่จะไม่กรองสารเหล่านี้ออกไปได้ยังไงครับนะครับห่วงใยสุขภาพนะครับ ทุกท่านนะครับ ความแตกต่างนะครับของกระบอกที่มีแผ่นกรอง และความแตกต่างของกระบอกที่ไม่มีแผ่นกรองนะครับอ่าลองปิดไฟดูนะครับ จะได้เห็นสีเหลืองไม่เหลืองนะครับอ่ายิ่งชัดเข้าไปใหญ่นะตอนนี้ครับ ลองดูกันนะครับ เก็บไว้เป็นพิจารณาครับ ระหว่างกระบอกเรากับกระบอกอันอื่นนะครับ ถ้าใครมีกระบอกแบบนี้อยู่อีกนะครับ ที่บ้านส่งมาเลยครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ มันมีมูลค่านะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ส่งมาแลกซื้อกระบอกใหม่กับเราได้ เราไม่ได้เอาไปขายต่อนะครับ เราเอามาทำให้ดู เอามาเก็บไว้ แล้วเราก็จะต้องจำหน่ายทิ้งไปเหมือนกัน เพราะเราก็ไม่ให้ใครกินน้ำที่มีสารพวกนี้เจือปนไปเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ